สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC นะครับ ภาพยนตร์เนาะนะครับ คอหนังคอภาพยนตร์นะครับ คอหมอลำก็ว่าได้นะครับ เผยนะครับ แล้วก็หลุดออกมาแล้วนะครับ สำหรับโปสเตอร์นะภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ มื้อนี้ผมสิมาเว้ากันในส่วนของว่าโปสเตอร์นี้ครับนะครับ ใช่มาสเตอร์คายอ้อหรือไม่นะครับ ใช่มาสเตอร์คายอ้อหรือไม่ แม่นมาสเตอร์บ่นะครับ แล้วสิมาบอกนะครับ สิมาสปอยนะครับ แต่ที่แน่ๆ นี่คือโปสเตอร์ที่ออกจากนะครับ ทีมนะครับ ออกจากบอสโจนะครับ ผ่านการคัด ผ่านการเลือกนะครับ ผ่านการคัด ผ่านการเลือก ประมาณ 5-6 แบบนะครับ แบบนี้ผ่านนะครับ บ่แม่นแค่ลาวเลือกคนเดียวเด้นะครับ หลายคนหลายท่าน ทีมผู้กำกับนะครับ ทีมผู้กำกับเพิ่นก็ร่วมโหวตนะครับ ขอบอกก่อนเลยว่านะ พี่น้องฟังดีๆ นะ ยังไม่ใช่นะครับ โปสเตอร์มาสเตอร์ มันจะมีโปสเตอร์มาสเตอร์ แล้วก็โปสเตอร์ที่เราทำกันขึ้นมานะครับ ทำกันขึ้นมาเพื่อที่จะโปรโมทหนังนะครับ เพื่อที่จะกระจายนะครับ แล้วก็สื่อความหมายโดยการ เช่นว่าพี่น้อง FC แฟนๆ เนี่ย อยากสิเฮ็ด มีความสามารถ เอ๊ะ ข้อยเฮ็ดได้ ข้อยก็พอสิเฮ็ดได้จั่งซี้จั่งซี้ ก็เฮ็ดออกมา เพื่อที่จะเผยแพร่นะครับ ให้ FC ให้แฟนๆ เนี่ยนะครับ ได้ฮู้ว่าภาพยนตร์เรื่องเนี้ยทำการสร้างแล้วก็ผลิตขึ้นมา ผลิตสื่อขึ้นมา แล้วก็จะทำการฉายเรื่องนี้นี่อะไรต่างๆ เป็นการโปรโมทซ่อยกัน FC กับผู้ใดเฮ็ดกันก็ได้ ไม่ว่านะครับ เราบ่ได้ว่านะครับ แต่นะครับ โปสเตอร์ที่เป็นมาสเตอร์ของภาพยนตร์จริงๆ เนี่ยนะครับ คือมันสิอยู่คู่กับหนังเลยนะครับ มันจะอยู่คู่กับหนังก็หมายความว่าออกจากตัวหนังนะครับ ออกจากตัวหนังเลย เป็นมาสเตอร์แท้ๆ นะครับ ไม่ใช่การที่แบบว่าผู้ใดเฮ็ดขึ้นก็ได้นะครับ มันเกิดจากการสร้างสรรค์โดยหนังนะครับ ทีมหนังเจาะจง แบบนี้ลักษณะนี้นะ บอกกันแบบง่ายๆ เนาะ บ่ต้องไปใส่ศัพท์อิหยังดอก เฮาบ่แม่นคนผลิตหนังนะครับ เฮาก็อาจจะเป็นผู้เบิ่งนะครับ ผู้เสพสื่อนะครับ เฮาเอาเป็นภาษาที่เฮาเข้าใจนะครับ ผมก็สื่อออกไปแนวนี้นะครับ บัดนี้โปสเตอร์เนี้ยไม่ใช่มาสเตอร์ แต่ว่าทำไมถึงได้ปล่อยออกมานะครับ เพื่อสิเข้าไปในการร่วมงานนะครับ เกี่ยวกับภาพยนตร์นี่ละนะครับ ที่จะฉายในปีหน้า นั่นก็คือปี 68 นะครับ ก็แสดงว่าหมายความว่าภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่นะครับ สิทำการฉายปี 68 ละ ประเด็นหนึ่งสำคัญนะครับ สองนะครับ ภาพยนตร์คายอ้อนะครับ สิไปอยู่นำหมู่ สิไปอยู่ในงานที่เพิ่นสิจัดขึ้น เป็นงานใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็ออกข่าวนะ จะเป็นงานอีหยังเนี่ย ผมบ่ค่อยฮู้รายละเอียดนะครับ มาไล่เบิ่งทีละสเต็ปนะครับ มันจะมีส่วนที่นะครับ จะไปอยู่ในมาสเตอร์ โปสเตอร์มาสเตอร์นะครับ พี่น้อง อันแรกเนี่ยผมคิดว่าไม่พลาด บทความนี้ด้านบนทุกคนเห็นไหมครับ บ่แม่น นี่ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตซูม เอาไปซูมใส่ตัวเจ้าของมาเนี่ย เอา นี่ นี่นะครับ ขออนุญาตบังเลยเนาะ มันจึงเห็นชัด บ่เห็นบ่แม่นบ่มีครับ บ่เชื่อก็อย่าขวมอย่ากาย คายอ้อ คายอ้อนี่ก็คืออยู่ข้างล่าง คำนี้มาจากครูสลานะครับ มาจากครูสลานะครับ ที่นะครับ ได้มอบให้บอสโจนะครับ หลังจากงานวันคล้ายวันเกิดท่านนายห้างทวีชัย จริยะเอี่ยมอุดม หรือนายห้างท็อปไลน์นะครับ ลาวไปขอครูสลาแต่มื้อนั้นแล้วนะครับ บาดนี้อีกบ่โดนครูสลาก็ส่งคำนี้ขึ้นมา เป็นคำที่ลึกมากนะครับ จะให้อยู่กับภาพยนตร์เรื่องนี้ ฟึด รูปแรก รูปแรกที่พี่น้องเห็นคือรูปหยังครับ รูปนะครับ รูปนะ นะครับ รูปนะ ไม่ใช่ตัวแสดงเด่นนะครับ บ่แม่นเด้ บ่แม่นเด้ มองซ้อนเข้าไปข้างใน ทุกคน มองซ้อนเข้าไปข้างใน มันเป็นเงา ใช่ไหมครับ มันเป็นเงาผีซากศพนะครับ โผล่ขึ้นมาอีกมิติหนึ่ง จะเป็นเวทีหมอลำที่จำลองขึ้นมา นี่แหละผมถึงบอกว่ายังไม่ใช่มาสเตอร์ ถ้าเป็นมาสเตอร์ มันสิเป็นรูปจริงๆ นะครับ ที่มีในภาพยนตร์จริงๆ อันเนี้ยก็มีในภาพยนตร์ แต่ไม่ใช่จริงๆ เท่ากับมาสเตอร์นะครับ เห็นบ่ มีผี มีนี่ มีเรื่องจริง มีตัวแสดงหลัก มีตัวแสดงหลัก นี่ สิชื่อหยัง โอ้ย บอกทันใดดอก เพิ่นห้ามบอกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีน้องเบลครับ มีน้องเบล มีแม่ครูครับ นะครับ พระเอกผู้ใดนี่ พระเอกผู้ใดครับ ตูมตามบ่ครับ แม่นบ่ครับ นะครับ เน็กซ์ นฤพลครับ นี่ ขวามือของพี่น้องครับ ด้านหน้าจอ แล้วก็แม่ครูครับ แม่ครูหยังครับพี่น้องครับ ไผจำได้ แล้วครับ การครับ การทัศนะถือแคนนะครับ การทัศนะถือแคน อ๋อมแอมครับ อ๋อมแอมฮะ เห็นไหมครับ อ๋อมแอมสวยนะ สวยอยู่ นี่ผมฝากให้คิด อ๋อมแอมสวยอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ อ๋อมแอมสวยอยู่นะ บอสโจครับ ขนลุกไว้ โอ้ย พี่น้อง ผมเห็นภาพที่เขาถ่ายวันที่ fitting อะ ผมขนลุกมาก คือมัน นี่คือมันไม่ได้เศษเสี้ยวของวันที่ถ่าย fitting นะ วันที่ถ่าย fitting เนี่ย มันจะเป็นในส่วนของ เขาจะใช้นะครับ การแต่งหน้าเนี่ย เขาจะใช้แบบนั้นเลยนะครับ นี่มาเป็นบอสโจ แล้วใครครับ อีหล่าครับ น้องอุ๋งอิ๋งครับ แล้วก็น้ำแข็งครับ นี่คือตัวแสดงหลัก ฟึบ เนาะ ตัวแสดงหลักอะเนาะ มาดูครับ <coughs> ตัวหนังสือครับ ตัวหนังสือนี่มีความหมายพี่น้องครับ นะครับ ตัวหนังสือนี่มีความหมายนะฮะ แม้กระทั่งสีนะครับ สีขาว หมายความถึงความบริสุทธิ์ ความใสสะอาด แปดเปื้อนไปด้วยเลือดนะครับ รอยแตกร้าวที่แปดเปื้อนไปด้วยเลือด บนพื้นสีขาวของคายอ้อ เป็นจั่งใดครับ แปดเปื้อนไปด้วยเลือด และรอยแตกร้าวบนพื้นสีขาวของคำว่า คายอ้อ นี่ฮะ แล้วที่นี่ นี่เป็นไงครับ ภาพยนตร์โดย ภวัต พนงคสิริ นักแสดงหลักพี่น้องครับ ยมนินทร์ นามวงศาครับ รัตนาพร อุทม เนี่ยเป็นไงครับ แม่ครูบุญช่วงครับ นิพาดา น้องเบลครับ เน็กนี่นฤพลนะครับ การทัศนะครับ อ๋อมแอมครับ ละไมแสงทองครับ ยุทธนา เมืองกลางนี่ ออฟสุรพลอีกนะครับ น้ำแข็งทิพวรรณนี่ อยู่ในนี้ยังไม่มีออฟสุรพลนะครับ ทุกคน ยังไม่มีออฟสุรพลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ให้เบิ่งด้านหลังฮะ ทุกคนเห็นไหมครับ เบิ่งดีๆ ครับ เป็นรูปผีใช่ไหมครับ แล้วดูมือครับ สองข้างนะครับ นี่คือมีจริงๆ นะครับ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ <sighs> ตื่นเต้น บอกได้เลยว่าสุดๆ นะครับ ถ้าเบิ่งมาสเตอร์เด้อพี่น้องบัดนี้ ผมว่าขนลุกอะ ทุกคนตั้งใจสร้างนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ หัวเรือใหญ่คือบอสโจนะครับ ผู้ร่วมหุ้นส่วนนะครับ มีอีหล่านะครับ มีเสี่ยนนท์ เฮียเล่ เฮียหมูหยองนะครับ อยากสิฉายมันมื้ออื่นนี่ล่ะเพิ่นว่านะครับ เนาะ เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ก่อนผมสิเว้าแบบย้านหลุดปากออกไปนะครับ หลายๆ อันนะครับ โปสเตอร์ ถ้าเบิ่งโปสเตอร์มาสเตอร์อีกทีหนึ่ง แต่นี่ พี่น้อง มีความคิดเห็นจั่งใด ให้คะแนนหลายปานใด จัก 100 คะแนน เอาเนาะ นะครับ ผมมักตัวหนังสือ รอยเลือดนะครับ ที่แตกร้าวบนพื้นสีขาวของคำว่าคายอ้อนะครับ ผมมักการสื่อความหมายของโลโก้ตัวหนังสือมาก อันนั้นคือความคิดส่วนตัวนะครับ เนาะ วันที่ 11 พี่น้องนะครับ เปิดกล้องแล้วก็ให้ชมฟรี เปิดกล้องตอนเช้านะครับ บวงสรวงตอนเช้านะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ย 2 ทุ่มถึงตี 1 นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่วัดบางปิง สมุทรสาคร ฝากไว้นำครับ ภาพยนตร์คายอ้อ แล้วนะครับ ไผอยากไทอินสินค้าลงในภาพยนตร์เรื่องนี้ ติดต่อไปหาบอสโจได้เลย บ่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางอิหยังต่างๆ นะครับ เช่น มันก็จะมีฉากที่หมอลำแม่นบ่ครับ มันจะมีฉากที่แต่งหน้า ลิปมัน ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ เกี่ยวกับการแต่งหน้าเนี่ยนะครับ สามารถนำไปไทอินได้นะครับ ผู้ใดสนใจในจุดนี้นะ ทักไปหาลาวได้นะครับ เราไปสอบถามลาวเบิ่งเนาะนะครับ ฝากไว้นำครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ สุดยอดเลยนะครับ สวยงามครับ